ตังเข้าไปทำไมอ่ะ เฮ้ย เข้าไปใต้ที่นอนทำไมน่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรน่ะ เฮ้ย เอา ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ไปไหนน่ะ เอา ถุงตัง ทำอะไรอ่ะ ออกมาเร็ว เข้าไปทำไม มานี่ ทำไมแกทำหน้าอย่างนั้น ออกมาเร็ว ฮะ ฮะ ออกมาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ออกมาเร็ว <laughs> ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ถุงตัง